สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเรา ก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีรูปคู่ เพราะต่างก็มีงานเยอะกันทั้งคู่สำหรับนนกุลชานนท์สันตินธรกุล และแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ล่าสุดในรายการโพลิพลัสจัดให้ก็ได้โพสต์คลิปของรายการ แชร์ข่าวสาวสตรองระบุว่า ใจจะวาย แม่แอฟสวมแหวนนิ้วนางข้างซ้าย ยังไงคะแม่ กลัวตัดชุดไม่ทัน ซ่อนมืออย่างไว แต่แคปทัน โดยในคลิปทำเอาพิธีกรร่วมอย่างแพทณปภา เห็นแล้วก็อดที่จะถามไม่ได้ว่า แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย ใครให้มา งานนี้ทำเอาแอฟทักษอรเกือบจะเสียงหลงท่าทางเลิ่กลั่กมาก รีบบอกว่าไม่มีลูกสาวค่ะ ก่อนที่แพทณปภาจะแซวต่อว่า สวยนะ เพชรมันแยงตา เรียกได้ว่างานนี้ก็ลุ้นกันใหญ่ นึกว่าแม่แอฟจะมีข่าวดีซะแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ